เรื่องนี้สถานีดับเพลิงกับเหตุน่าสงสัยเป็นไงไปดู
สวัสดีครับ ผมนายจักรพงศ์แฝดชัยภูมิพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสังกัดเทศบาลนครปากเกร็ดนะครับ กลับมาก็เห็นรถจอดอยู่หน้าสถานีก็ไม่ได้คิดอะไรก็เข้าสถานีโดยปกติ
เอาเฮ้ย
คุณเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไปทำงานข้างนอกครับกลับมาสถานีก็เจอนี่เข้า
ใครมาจอดรถขวางสถานีเนี่ย เออช่างมันเถอะไปไปไป
รถใครเนี่ยไม่ใช่ของคนที่สถานีซะด้วยแถมมาจอดขวางอีกเฮ้ยรถใครวะเออแต่เดี๋ยวมันคงไปอ่ะใครจะมาจอดทั้งวันทั้งคืน
พี่พี่พี่รู้แล้วรู้แล้ว
อ้าว อะไรอ่ะ
ก็ไอ้คนที่มันมาจอดรถอ่ะมันเมามันเลยมาจอดรถขวางสถานีเราแล้วมันก็นอนหลับอยู่ในนั้นเลย
เอ้าก็ดีแล้วไง
ดีอะไรพี่ตอนนี้มันออกมานอกรถอ่ะไปนอนขวางอยู่กลางถนนให้รถทับอยู่เนี่ย
เอาเหรอเฮ้ยงั้นไปไปดูมันหน่อยช่วยมันหน่อยดิ
ใช่ เร็ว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 
ฮะ อะไร
นี่ไง
ออกมานอนกลางถนนเลยเหรอ
นอนอยู่เนี่ย
นี่มันกลางถนนเลยที่วะเนี่ย
โอ้ยเมาอะสิเมาเละเลยด้วยว่าแล้วจอดรถแปลกๆเนี่ยจะนอนรอเป็นปลาหมึกบดได้ไงเนี่ยเอาไงกับมันดีฮะ
หายแล้วมานอนงี้ได้ไง เฮ้ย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 นี่มานอนตรงนี้ทำไมเนี่ย
เฮ้ยจะนอนจะนอน
เฮ้ย
โอ้
นอนไม่ได้นอนไม่ได้นอนไม่ได้
นอนไม่ได้
เฮ้ยอย่ายุ่งจะนอน
นี่มันกลางถนนนอนไม่ได้ลุกลุก
เฮ้ยนอนได้จะนอน
เอ้า
ยังยังยังโอ้ยจะนอนรอเป็นปลาหมึกบดหรือไงเออเอาไงกับมันดี
เฮ้ย หาโทรศัพท์เขาสิเผื่อมีเบอร์เมียเขาครับ
เออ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 โทรศัพท์ไงโทรถามเลยให้เมียมาเอาไปเลยเราจะได้ไม่ยุ่ง
เออดูดิมีเบอร์เมียเขาไหม
เฮ้ยมีพี่มีมี
ไง
เอามีโทรเลยโทรเลย
เออ โทรหาเมียมันเลย
สามีคุณอ่ะเขาเมา
นั่น
แล้วมาจอดรถขวางหน้าสถานีผมเนี่ยแล้วตัวเองก็ออกมานอนกลางถนน
ใช่ เออ
รอให้รถทับอยู่เนี่ย
โอ้
เอาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
อ่ะไม่ต้องห่วงแล้วเดี๋ยวเมียเขามา
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเมียเข้ามาแล้วเออนั่นนั่นมาแล้วเมียมาแล้ว
เดี๋ยวเขาก็จัดการเองนั่นแหละ นี่นี่สามีคุณอยู่นี่สามีคุณอยู่นี่
ไม่ใช่ค่ะรถเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะรถเป็นอะไรหรือเปล่า
ฮะ
อ้าว
เอานึกว่าถามหาสามี
อุ้ย ไม่เป็นไร
เอาเอาเฮ้ยเดี๋ยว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 
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะไปไหนเนี่ย
ก็รถไม่เป็นอะไรก็จะขับกลับไง
เอาแล้วแล้วสามีคุณน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทับผัว
มันเมา มันอยากนอนไหนก็ให้มันนอนไปเถอะ แต่ตอนเนี้ยช่วยหลบไปทีค่ะ
เอา
เอาเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหลบเ
เฮ้ย โอ้โห
หลบหน่อย
เฮ้ย
ฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของมัน
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยห่วงรถไม่ห่วงผัวเลยเอาเฮ้ยลากมันออกไปเร็วเร็วไปแล้วด้วย
เฮ้ย เอาแล้วเออยังไงวะเนี่ย
โอ้ยโถโถโถแม้แต่เมียยังเพลียเฮดเมาทุเรศนอนเป็นเปรตกลางถนนเมียยังแคร์แค่รถไม่แคร์คน
ใครมาจอดรถขวางสถานีเนี่ย
ทิ้งไปเหอะไม่ต้องสนไอ้คนเมา
เฮ้ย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 นี่มานอนตรงนี้ทำไมเนี่ย
เมาก็เมาก็เมาแล้วจะหัวหมาหรือหัวแมว
นี่นี่สามีคุณอยู่นี่สามี
ค่ะรถเป็นอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะรถเป็นอะไรหรือเปล่า
เมื่อเมาแล้วก็เหมือนกัน หัวใครหัวมันเมาทั้งวันในโลก
มันเมามันอยากนอนไหนก็ให้มันนอนไปเถอะ แต่ตอนเนี้ยช่วยหลบไปทีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยไอ้เมาเพลียเหลือเกิน
เฮ้ย เอาแล้วเออยังไงวะเนี่ย
เมานอนอยู่กลางถนนก็คือรถคันที่จอดอยู่หน้าสถานีหาเบอร์โทรภรรยาเขานะครับเขาก็รับสายแล้วเขาก็รีบมาพอมาถึงเสร็จไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยถามอย่างเดียวว่ารถเป็นอะไรไหมดีนะรถไม่เป็นอะไรแล้วเขาก็สตาร์ทรถออกไปเลยปล่อยให้แฟนก็นอนอยู่หน้าสถานีดับเพลิงห่วงแต่รถ
อย่างน้อยก็ไม่ต้องลำบากขับรถกลับบ้านนะคุณสามี
ขอขอบคุณ คุณจักรพงษ์แฝดชัยภูมิเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครปากเกร็ด เจ้าของเรื่องทิ้งสามีไว้หน้าสถานีดับเพลิง